บ้านกับลูกบ้าน
อืม
เป็นคลิปที่จะเดี๋ยวมาช่วยกันดูนะคะ ว่าเป็นผู้ใหญ่บ้านทำร้ายร่างกายลูกบ้านจริงหรือเปล่า แต่สุดท้ายลูกบ้านคนนี้นะคะ หัวน็อกพื้นเลือดคั่งในสมอง
โอ้โห
ตอนนี้พูดไม่รู้เรื่องความจำไม่เป็นปกติแล้วอาการหนักขนาดนี้เลย นี่ค่ะ ล้มลงไปแล้วค่ะ ชายที่ถอดเสื้อนั่นเป็นผู้ใหญ่บ้านเลยนะคะ
อืม
ผู้ใหญ่บ้านตำบลกำมะลาไสยอำเภอกำมะลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ
ครับ ลักษณะเนี่ย คือตอนนี้เขายังเป็นที่ถกเถียงกันนะครับว่าเอาศีรษะกระแทก
ใช่ อ๋อ
หรือว่ามีการฟันศอกคือญาติของคนเจ็บเนี่ยเขาบอกว่าผู้ใหญ่บ้านเนี่ย
ค่ะ ฟันศอก
โอ้ฟันศอกจนน็อกเลยอ่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวดูมุมซ้ายที่ต้นไม้บังอยู่นิดๆเนี่ยนะฮะผู้ใหญ่บ้านเดินเข้ามาลักษณะ
ค่ะ
ก็เหมือนเอาอกกระแทกนะ
เหมือนเดินชนนะแบบแรงๆแล้วคนนี้ก็ล้มลงไปแต่ล้มแบบหัวน็อกเลยค่ะ
ดูอีกมุมนึงฮะ อีกมุมนึงฮะคุณผู้ชม นี่นะฮะก็เป็นจังหวะที่
มีคนอยู่กันอีก 3-4 คนนะแต่คนข้างหลังก็รับไม่ทันนะ
เนี่ยเขาเหมือนกับ เอาหัวหรือว่าหน้าอกเนี่ยกระแทกเข้าใส่
ล้มตึ้งลงไปเลย ค่ะค่ะ
นะฮะ
เอ๊ะหรือไหล่หรือหน้าอกหรือตรงไหนนะคะ
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยนะเหมือนกับถุยน้ำลายใส่ด้วย
นี่ที่เป็นพฤติการที่โหดร้ายมากที่ชาวบ้านรับไม่ได้เลยนะคะ
เนี่ยนะฮะดูนะฮะ
ชาวบ้านก็เลยต้องมาร้องกับตำรวจร้องกับสื่อเลยค่ะเพราะว่าตอนนี้ ผู้ชายที่น็อกลงไปเนี่ยได้รับบาดเจ็บสาหัสเลือดคั่งในสมองกำลังพักรักษาตัวฟื้นความจำอยู่นะคะก็กลัวกันว่าจะกลายเป็นคนพิการไปค่ะ
โอ้โห นี่ ตรงนี้ ครับเนี่ยบรรดาญาติก็พยายามเล่าให้ผู้สื่อข่าวฟังนะว่าโอ้โหผู้ใหญ่บ้านเนี่ยฟันศอกเลย
นั่งซึม เลยค่ะ โอ้โห
นะฮะเนี่ยแล้วก็ชี้ให้ดูว่าตอนล้มไปเนี่ยฟาดเนี่ยหัวกระแทกไปทำให้เลือดคั่งตอนนี้
ค่ะค่ะนายสำเร็จนาม นาสมวงศ์นะคะอายุ55ปีคนนี้แหละค่ะที่เป็นผู้ที่ได้รับบาดเจ็บแผลก็ตรงนี้เลยนะคะก็ล้มลงไปกับพื้นญาติพี่น้องรวมตัวกันมาขอความเป็นธรรมค่ะแล้วก็พาไปชี้จุดเกิดเหตุที่ถูกผู้ใหญ่บ้านทำร้ายร่างกายด้วยพร้อมกับมีหลักฐานเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดที่บอกว่าชายที่ถอดเสื้อนั่นแหละคือผู้ใหญ่บ้านสำเร็จชื่อนายสำเร็จนะคะ ก็มีผู้เห็นเหตุการณ์อีก 3-4 คนก็มาช่วยกันเล่า พี่สาวของนายสำเร็จนะคะที่เป็นผู้ได้รับบาดเจ็บเนี่ย บอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 30 สิงหาคมที่ผ่านมาประมาณ 4 โมงเย็นน้องชายตัวเองไปช่วยงานศพญาติพี่น้องที่วัดในหมู่บ้านก่อนที่จะดื่มเหล้าก็เมาเหมือนกันนะคะแล้วก็ถูกผู้ใหญ่บ้านซึ่งมีลักษณะคล้ายคนเมาเช่นเดียวกันคนเมากับคนเมามีเรื่องกัน ผู้ใหญ่บ้านขี่มอเตอร์ไซค์มาแล้วก็ตบเข้าที่ใบหน้า1ครั้งก่อนที่จะถอดเสื้อเดินตามมาอีกแล้วก็ใช้ศอกฟันถูกหน้าอกของน้องชายจนล้มหัวกระแทกพื้นสลบไปแถมยังมีการถุยน้ำลายใส่ด้วยโอ้บอกเสียใจจริงๆค่ะเนื่องจากพฤติกรรมของผู้นำชุมชนนี่รับไม่ได้ อีกทั้งยังข่มขู่ห้ามคนเข้ามาช่วยจนไม่มีใครกล้าช่วยทำให้ผู้เจ็บนะคะก็ต้องนอนสลบอยู่กับพื้นนานกว่า30 นาทีก่อนที่ผู้ใหญ่บ้านจะหนีไปก็เลย เข้ามานำตัวส่งโรงพยาบาลค่ะแพทย์ก็ระบุว่ามีเลือดคั่งในสมองทำการรักษาเต็มที่แล้วและสุดท้ายก็ให้กลับมาพักฟื้นที่บ้านดูอาการอย่างใกล้ชิดนะคะ
อืม ครับ
ตอนนี้ญาติก็กลัวว่าอาจจะพิกลพิการสติไม่ดีไปตลอดชีวิตก็ได้เพราะยังพูดจาไม่รู้เรื่องเลย
เออ อืม
ยังไม่สามารถโต้ตอบกับใครได้ผู้สื่อข่าวของเราไปถามไปพูดคุยนะคะก็ยังพูดไม่ได้เหมือนคนความจำเสื่อมอะค่ะแล้วก็บ่นว่าปวดหัวอยู่ตลอดเวลา
อืม ครับ
ตอนนี้ที่บ้านก็เลยอยากให้เจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาดำเนินการกับผู้ใหญ่บ้านให้ถึงที่สุดเลยค่ะแจ้งความไว้แล้วด้วยเนาะเพราะพฤติการนี้ถือว่าโหดร้ายมากค่ะ
ครับผมนะฮะทางญาติก็เชื่อว่าโดนฟันศอกใส่จนล้มใช่ไหมผู้สื่อข่าวเลยไปสอบถามนะครับกับผู้ใหญ่บ้านคนก่อเหตุเนี่ยนะฮะชื่อว่านายวัชรพงศ์นะฮะสุขบรมเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
เป็นผู้ใหญ่บ้านสะบัวอยู่ที่กมลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับเขาบอกว่าวันเกิดเหตุเนี่ยยอมรับเลยครับว่าเมาจนขาดสติเหมือนกัน
ค่ะ
แล้วสาเหตุที่ต้องไปหาเรื่องเนี่ยเพราะว่าเขาถูกคนเจ็บเนี่ยชื่อว่านายสำเร็จเนี่ยนะฮะซึ่งอยู่ในการเมาเนี่ยพูดจาถากถางตัวเองเนี่ยบอกให้หยุดให้พอแล้วนะฮะแต่ก็ไม่ฟังอันนี้ก็เป็นมุมผู้ใหญ่บ้านนะแต่ว่าเมาทั้งคู่นะฮะก็เลยตามนะฮะตามจากงานศพมาถึงหน้าจุดเกิดเหตุที่หน้าร้านขายของชำเนี่ยแหละแล้วก็เอาหัวเนี่ยกระแทกใส่หน้าอกจนล้มลงไปศีรษะฟาดพื้นเขาบอกไม่ได้ใช้ศอกนะครับแล้วก็ปฏิเสธว่าไม่ได้ถุยน้ำลายใส่ด้วยนะฮะแล้วก็ไม่ได้ห้ามไม่ได้เบ่งในที่เกิดเหตุให้คนเข้ามาช่วยเพียงแต่ตอนนั้นยืนดูแล้วก็รอให้เจ้าหน้าที่เข้ามาช่วยเท่านั้นลองไปฟังมุมนี้นะครับจากผู้ใหญ่บ้านกันครับ
ค่ะ
ผมเลยย่างต่ำแก
ทางญาติผู้เสียหายเพิ่นว่าเราสอก
บัวครับ
เราหยังเฮ็ด
ผมย่างหัวต่ำกับกล้องก็มีอยู่ร้าน ครับพอดีไปอยู่ร้านเรา ผมเลยย่างต่ำแก
ทางญาติผู้เสียหายเพิ่นว่าเราสอก
บัวครับ
เราหยังเฮ็ด
ผมย่างหัวต่ำกับกล้องก็มีอยู่ร้าน ค้ามีกล้องครับ
เอาหัวตำ
ครับพยานก็มีพยานผู้คน ลูกบ้านก็นั่งอยู่
แต่ว่ายอมรับว่าเราหัวตำซื่อๆ
ครับผม
<coughs> หลังเกิดเหตุเราได้พูดคุยกับผู้เสียหายเพิ่นบ่กับพวก
ผมไปถามข่าวแล้วครับ2-3 เทื่อแล้ว
เพิ่นเป็นจั่งใดแหน่เราคุยกับเราบ่
เพิ่นก็คุยเพิ่นก็เดี๋ยวนี้เพิ่นก็จำบ่ได้ผมนึกมือ เช้านี้ผมก็ไปเทื่อนึง เมื่อวานนี่ครับเมื่อวาน โอ้มื้อเช้านี่ครับ
ครับ
เพิ่นเลยว่าสิไปหาหมออีกวันที่11จังคุยกันว่าซั่น
ครับ
ว่าจำยังมันได้อยู่นะครับ หัวเรานอกพื้นนะ
ครับ คือไอ้ชั่วโมงนั้นเรา ชั่ววูบบ่หรือจั่งใดหรือ
โจบุกับเมากันครับ
ก็ยอมรับว่าเมานะคะ
อืม ครับ
แต่พอสั่งเมาแล้วก็ได้แต่พูดคำว่าขอโทษแหละค่ะเพราะว่าเหตุมันเกิดไปแล้วเนาะจริงๆมันมีผลไหมคุณจามอนจะศอกหรือจะอวัยวะใดก็ตามเนี่ยจะทำให้โทษมันต่างกันไหมก็ไม่เนาะเพราะถ้าเกิดว่าไปทำร้ายร่างกายเขาขนาดนั้นนะคะก็เห็นอยู่ชัดๆนะคะ
ครับ คุณจำเคสที่มีคุณตาคนหนึ่งเขาถอยรถได้ไหมล่ะแล้วมีคนมาผลักเขาล้มอ่ะ
เออ ค่ะ อ่าฮะ
แล้วหัวกระแทกเนี่ยเสียชีวิตนะฮะ
ใช่
นั่นก็โดนข้อหาเหมือนกันนะฮะก็กระทำการโดยประมาทเป็นเหตุให้คนเนี่ยเสียชีวิต
ค่ะ อือหือ
มันก็คล้ายๆกันลักษณะแบบนี้
เนาะ
ก็มีเรื่องมีราวกันไม่ได้ตั้งใจหรอกตอนทำเนี่ย
ค่ะ
นะฮะแต่ว่าถ้าเกิดว่าผลที่มันตามมาจะเป็นยังไงเนี่ยก็ต้องยอมรับด้วย
ก็ใครจะไปรู้ว่าล้มไปท่าไหนจู่ๆหัวไปกระแทกพื้นไปโดนสารพอดีโอ้โหพิกลพิการก็หลายคดีที่เกิดขึ้นแล้วนะคะ
ครับ